สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้มาดูการรำนะฮะของแม่ลูกนะฮะในรอบปีเลยทีเดียวนะฮะไม่ได้เห็นนะครับ แม่ดากับน้องวิวนะครับผมนะวันนี้น้องวิวมาร่วมบุญ นะฮะวัน ก่อตั้งบริษัทมันโอมโฮมซับด้วยเนาะนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู
นะแล้วก็มีแอดมินแอนเอ้ยแอดมินแนนด้วยนะอดีตแอดมินแนนนะฮะ
ให้เฟื่องฟู สมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
นะมี เอฟ ซี มานะฮะ ดูมาถ่ายรูปของแอนนะฮะ
โอ้ ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยังน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่ปองบอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้
เดี๋ยวใส่กรอบไว้ก่อนเลยใครจะไปก็ไปใครไม่ไป
ยน้อ
เอาแล้วกูไม่จอดเลย
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย
เอาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เอาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ย่อง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ครบยังอีกเพลงหนึ่งบอก
อีกเพลงหนึ่งลูก
ข้ามเวลาก่อนนะครับ ข้ามเวลาก่อนนะครับ
ลุงบอกว่าขอขั้นเวลาก่อน
ไม่ได้เปิดเพลงไง
เสือเสือ
มันไม่สบายได้ปวดนี่นะ แต่สบายนะเจ้าบด เจ้าเห็นแล้วแต่มันสบาย
ละเพราะว่าท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา
เรียนสมอเมื่อลงลาย
ยิ่งมันจะกรึงลายมอง
ประทับดงจำป
นี่นี่นี่
มานำยาชิยาชิพี่แอน
า
พี่หน่อยเปรี้ยวปุ๊
ประทับดง
อันนี้
พี่แอนสองคน
โกนเกิดโกนเกิด
จำป
อ๋อ
โกนกี
า
พี่เสือป้าสาพี่แอน
ยิงรำ ยิงเริ่มมนุ
อืมย่าชิเปรี้ยวแอนพี่หน่อยปัตเตบ้าน
เออ อืม เพราะว่าป้าป้าแต่บ้านมันไม่มันเริ่มมันมาทางนี้เออ
อ่า
ก็ฉันอยากจะตบแหมมัน
<laughs> โอ้ยนอใช่เพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ่ยให้ทำบุญสักก้อนสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อืม โอ้ตั้งปี ต้องหา อีกสองงานลุง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก้าคนนะมาเด้อ อ่ะจบแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ คุณนงนุชนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนเด้ออยู่ดีมีสุขนะคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ